เทคนิคบริหารเงินลงทุนเท่าไหร่ดีค่ะ
บริหารเงินลงทุนเท่าไหร่ดีเอาจริงมันเป็นคำตอบที่ตอบยากมากๆคือพี่อยากให้ประเมินจากสองสิ่งก่อนละกันหนึ่งเรามีเงินที่พร้อมจะเสียได้ใช้คำนี้เลยนะเงินที่พร้อมจะเสียได้เท่าไหร่เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องใช้เงินที่พร้อมรับความเสี่ยงกับสองเราหวังผลตอบแทนระยะสั้นหรือระยะยาวฉะนั้นเราประเมินจากสองอันนี้ถ้าเราต้องการที่จะหาเงินเร็วๆไวๆเนี่ยเราก็จะเป็นต้องใช้ความเสี่ยงที่สูงมากขึ้นอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่มากขึ้นหน่อยแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยเราจะเน้นเล่นเพื่อแบบระยะยาวค่อยๆออมค่อยๆเก็บเราก็สามารถ money management เนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆออมก็คือจะเสี่ยงต่ำลงแล้วก็แบ่งเป็นไม้ได้หลายไม้มากขึ้นค่อยๆเก็บในตามแนวรับที่เรามองเอาไว้แบบนี้จะดีมากกว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ต้องพิจารณาตัวเองก่อนมีทุนในการที่จะเสี่ยงเท่าไหร่คำที่เราจะเจอง่ายที่สุดเลยในตลาดทุนคือเสี่ยงมากผลตอบแทนสูงเสี่ยงน้อยผลตอบแทนต่ำถ้าบอกว่าไม่เสี่ยงเลยคือไม่ลงทุนแค่นั้นเองครับ